สวัสดีครับ วิถีควาญชรา ออกจากหม่องหนึ่ง มันมีหม่องหนึ่งอยู่เด้ หญ้างามๆ พี่น้อง พามากิน หัวรัวอยู่ พามากิน เฮ้อ กินเอาล่ะ กินเอา หญ้างามพี่น้อง หญ้างาม งามแฮง หญ้านี่งาม ยอมรับว่างาม ทางนี้ก็งาม มีแต่หญ้างามพามากินพี่น้อง หญ้าบ่งามบ่พาไปกินดอก เพิ่นบ่กิน หม่องไหนกินดีที่สุดพาไป หอบเอาล่ะ หอบเอา จักหน่อยสิพากลับ อย่าถู อย่าถู มันสิหักของเพิ่น ถอย โอ้ย เออ ถอยนะ เอา หอบเอา หอบเอายาย แน่ ไปไสบุบัด หอบเอา เออน่ะ มันบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ถ้าถี่ๆ จังซี่ เพิ่นบ่ค่อยกิน เพิ่นสิไปกินแปนๆ เพียงห่างจังซั่น เพิ่นมักกินพี่น้อง ถูอีกแล้ว ต้นสะเดาอีกแล้ว หอบเอาเร็ว หอบเอา โอ้ จะมักเล่นนะเถิน เฝ้ากินแน่เถาะ สิได้กลับ เฝ้ากินสิพากลับ เอาแล้วนั่งละบัด นั่งถูก้นละบัด <laughs> เฮ็ดหาไปแล้วพี่น้อง คือสิบ่หิวปานใดดอก มึงเบิ่งแล้ว มักถู ทั้งกินทั้งถู คันแล้ว กินก็กินตะปาย ตะปายก็กินเลยยาย ตะปายก็กินเลย แล้วแต่สิกิน หอบเอาหอบเอา เออ หอบเอา กินแบบนี้บ่ได้โดนเลยพี่น้อง บ่ได้โดนดอกเดี๋ยวมึงส่ง คนสิอิ่มหรอ ดึงน้อยๆทีละน้อยละน้อยนี่แสดงว่าสิอิ่มแล้ว มาพี่เตี้ยมา ถูบ่ทันแล้ว มาพี่มาเออมามามา นี่มากินทั้งห่างๆ เคยมักห่างๆตะปลายแหลกๆ ก็สิว่าบ่เนาะ กินตะปลายก็กินตัวก็มันแสบปลายมัน แสบปลายก็กินปลายล่ะ หอบเอาหอบเอาเร็ว หอบเอาละหอบเอา แจ็คว่าเศร้าหาอย่าง มันงามโพดที่บ่อเตี้ย มันงามโพดมันบ่เป็นตะกินบ่ คือมันบ่สมหญ้าเด่น ต้องใช้สร้างบ่สมหญ้าละเด่น แบบนี้หญ้างามโพด กินลากิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน ขอขอบคุณหลายๆ ผู้ที่สนับสนุน เตี้ยมาตลอด อุตส่าห์เบิ่งคลิปให้ เพื่อสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาเบิ่งคลิปให้ยายเตี้ย คอมเมนต์มา ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ให้ท่านจงโชคดีมีชัย ตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นเด้อ ท่านสิอวยพรให้พรชัยกิติโศกขอให้รู้ลาภได้โดยตามปรารถนาอาชีพทั้งพ่อค้าขายไก่ขายหมู สิเป็นครูทำงานราชการนายใส่เจ้าข้าไหมข้าฝ่ายแนวใดก็ตามสร้างขายเป็ดย่างไก่ย่างเงินเจ้าให้ลังโฮมเด้อ ท่านจะขายข้าวต้มผัดหมี่แตงโมสิงคโปร์ขนมพองถั่วดินหรืออ้อยเจ้าขายทองขายสร้อยนาฬิกาเสียไงเงินให้ไหลลังเขา กระเป๋าเจ้าให้ลังเต็มเด้อทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้เลยครับเด้อสวัสดีครับ